这些政策呢，导致了现在的西港就这么的凋落了。
这个烂尾楼下面都已经做起来生意住，然后里面可能放的是一些东西，或者在里面住吧。
เรื่องราวมีอยู่ว่าก็คือได้มีนักท่องเที่ยวชาวจีน2คนที่พวกเขาได้มาท่องเที่ยวในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยประเทศที่พวกเขาได้เลือกไปนั่นก็คือประเทศแห่ง original อย่างประเทศกัมพูชานั่นเองครับและผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสไตล์การทำของทั้งสองคนเนี่ยก็คือถ้าเจอเรื่องอะไรที่ทั้งดีหรือว่าไม่ดีพวกเขาก็มักจะนำเรื่องนั้นออกมาพูดสู่สาธารณะในทันทีชนิดที่ไม่เกรงกลัวอะไรหน้าไหนและตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้อยู่ที่เมืองสีหนุวิลเมืองเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งแน่นอนว่าเมืองเมืองนี้มันก็ไม่ได้เป็นสีขาวอย่างที่พวกเขาคิดโดยทางคุณผู้หญิงเนี่ยก็ได้มายืนอยู่บริเวณถนนในเมืองพร้อมกับได้เดินสำรวจแล้วก็ได้เล่าถึงเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เมืองสีหนุวิลเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมโดยเธอก็ได้พูดนะครับว่าพวกคุณรู้ไหมว่าครั้งหนึ่งเมืองเมืองนี้สีหนุวิลน่ะเคยเป็นเมืองที่มีรีสอร์ททะเลสวยงามมากแต่ว่าตอนนี้ในสายตาของหลายๆคนสีหนุวิลก็ได้เปลี่ยนไปเมืองเมืองนี้ได้เปลี่ยนเป็นตัวแทนอันตรายในสายตาของคนทั่วโลกไปแล้วคุณจะเห็นได้เลยนะว่าบนท้องถนนของสีหนุวิลมีตำรวจมากกว่าในพนมเปญเสียอีกและต้องบอกเลยว่าที่นี่มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับการโจรกรรมการลักพาตัวการอาชญากรรมมากมายเลยนะคุณสามารถหาข่าวต่างๆได้จากบนอินเทอร์เน็ตเลยถึงขนาดมีคนตั้งชื่อเล่นให้ว่าท่าเรือเป่าโถที่สื่อถึงความอันตรายจากการลักพาตัวกันเลยทีเดียวและฉันต้องบอกเลยนะว่าในเวลากลางวันกับกลางคืนของที่นี่มันเปรียบเสมือนโลกสองใบที่แตกต่างกันมากๆโดยในช่วงกลางวันสีหนุวิลทุกอย่างจะดูเงียบสงบจะมีเพียงแค่คาสิโนและร้านค้าจีนที่ตั้งอยู่ทั่วไปทุกๆอย่างเนี่ยเป็นของจีนหมดเลยนะในตอนกลางวันคุณจะรู้สึกได้ว่าเมืองเมืองนี้ก็เป็นเมืองปกติธรรมดามันเงียบสงบมากแต่เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเมืองสีหนุวิลก็จะตกอยู่ภายใต้กระแสน้ำทันทีที่ไฟนีออนสว่างขึ้นในเวลากลางคืนมันก็จะมีความลึกลับอะไรบางอย่างที่ได้ซ่อนอยู่ตามทุกหนแห่งฉันบอกเลยนะว่ามันจะสื่อให้ความรู้สึกบอกเลยนะว่ามันทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวกันเลยทีเดียวมันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากกลางวันอย่างเชิงเหมือนคนละโลกเลยนะและฉันเนี่ยก็เคยได้รับคำเตือนจากคนท้องถิ่นด้วยพวกเขาบอกกับฉันว่าในฐานะคนจีนควรระวังตัวไว้ในเวลากลางคืนคุณจะต้องไม่กิจกรรมต่างๆในสีหนุวิลพวกเขาเน้นย้ำเลยนะว่า สำหรับชาวกัมพูชาชาวเขมรเนี่ยเวลากลางคืนก็จะเป็นเวลาปกติปลอดภัยแต่ว่าสำหรับชาวจีนแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยซึ่งสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าอุตสาหกรรมสีเทาในท้องถิ่นก่อให้เกิดอาชญากรรมแก๊งลักพาตัวมากมายโดยฉันเนี่ยก็ได้เคยไปคุยกับผู้หญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งซึ่งสามีของเธอทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในคาสิโนแห่งหนึ่งที่สีหนุวิลโดยเธอก็ได้เตือนเอาไว้นะว่าอย่าเดินคนเดียวบนถนนเด็ดขาดและต้องรีบกลับเข้าบ้านอย่างรวดเร็วเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนจีนดังนั้นคุณจึงไม่ดีกับบนถนนสายนี้เพราะว่าคุณจะโดนใครบางคนลักพาตัวไปและหลังจากที่พวกเขาลักพาตัวคุณไปพวกเขาก็จะขอเงินกับคุณซึ่งแน่นอนนะว่ามันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินเพราะครอบครัวคุณก็มักจะมีเงินอยู่เสมอถ้าสมมุติว่าเขาขอเงินคุณแล้วคุณอ้างว่าคุณไม่มีเงินเนี่ยเขาก็จะทำการจับคุณเรียกค่าไถ่ต่อครอบครัวของคุณฉันบอกเลยว่าตอนที่ผู้หญิงกัมพูชาได้เตือนฉันเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยเลยนะแม้แต่ระยะทางสั้นๆเพียงแค่100 เมตรฉันก็ยังแทบจะไม่กล้าเดินรู้สึกหวาดกลัวเลยกลัวที่จะโดนขโมยกลัวที่จะโดนคว้ากระเป๋ากลัวที่จะถูกลักพาตัวและพนักงานต้อนรับของโรงแรมก็แนะนำฉันเหมือนกันนะว่าอย่าไปทะเลหรือที่ที่มีคนน้อยในเวลากลางคืนเพราะในบริเวณหรือเวลานั้นอาจจะมีการฆาตกรรมหรือการปล้นเกิดขึ้นได้มากมายคุณสามารถหาข่าวจากข่าวเก่าๆได้เลยที่บอกว่าสีฮานุวิลเนี่ยไม่ปลอดภัยมากๆซึ่งแน่นอนว่าเบื้องหลังความไม่ปลอดภัยนั่นก็เป็นเพราะว่าการพัฒนาที่ผิดทิศทางฉันก็เคยสงสัยนะว่าจากเมืองที่มีทะเลสวยงามเมืองเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยจู่ๆทำไมถึงเปลี่ยนเป็นเมืองอาชญากรรมแบบนี้และสาเหตุสำคัญนั่นก็เพราะว่ายุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นที่คนท้องถิ่นอาจจะมองว่าเป็นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวซึ่งมันก็มากเกินไปทำให้พวกเขาต้องการเปลี่ยนเมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางการพนันเหมือนกับลาสเวกัสหรือมาเก๊าแน่นอนว่าในช่วงพีคเนี่ยมีเงินลงทุนจากต่างชาติจำนวนมากเข้ามาโดยเฉพาะชาวจีนที่ลงทุนเข้ามาซื้อที่ดินเพื่อที่จะสนับสนุนคาสิโนหรือว่าคลับต่างๆทำให้เมืองเมืองนี้มีอาคารสูงโผล่ขึ้นมามากมายเลยนะมันมีอาคารมากกว่าเมืองพนมเปญเสียอีกแต่ด้วยการที่พัฒนาอย่างรวดเร็วนี้มันกลับให้ผลตรงกันข้ามเพราะบ้านเรือนของคนท้องถิ่นก็ยังทรุดโทรมเหมือนเดิมและปัญหาของประเทศกัมพูชาก็คือนโยบายท้องถิ่นที่นี่ไม่อนุญาตให้คนในประเทศมีส่วนร่วมกับการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ ดังนั้นทุกคนที่เข้ามาลงทุนสร้างคาสิโนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติ และทำให้เกิดเศรษฐกิจหรือเงินสีเทาในรูปแบบวงจรปิดทำให้คนท้องถิ่นหรือประเทศกัมพูชาไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรทั้งนั้น และเมื่อคนท้องถิ่นเริ่มรู้สึกว่าการพัฒนาเมืองที่รวดเร็วไม่มีผลดีต่อพวกเขาเลย พวกเขาก็เริ่มที่จะหยุดยั้งมัน ซึ่งในปี 2562 ประเทศกัมพูชาก็ได้ออกนโยบายที่สำคัญคือการไม่ออกใบอนุญาตใหม่ให้กับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนี้อีกต่อไป ผู้ที่มีใบอนุญาตนี้อยู่เมื่อหมดอายุก็จะไม่ได้รับการต่ออายุเพิ่มกิจกรรมออนไลน์ทั้งหมดก็จะถูกตัดออกเปลี่ยนแปลงในทันที และนโยบายนี้เองก็ส่งผลให้นักลงทุนจำนวนมากเริ่มที่จะถดถอย ซึ่งมันก็ส่งผลต่อเมืองสีหานุวิลที่ตอนนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยตึกร้างมากมาย อาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จ ซึ่งฉันขอนิยามสีหานุวิลเอาไว้เลยนะว่า นี่คือเมืองหลวงของอังคารที่ยังสร้างไม่เสร็จ คุณดูสิ มีตึกร้างมากมายเลยนะ และนอกจากนี้เมืองสีหานุวิลเนี่ยก็ยังเป็นเมืองที่มีราคาแพงมากๆ ร้านอาหารและสินค้าหลายอย่างเนี่ยมีราคาที่น่าตกใจมากเลยทีเดียว คุณรู้ไหมว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทอดราคา 5 ดอลลาร์สหรัฐเลยนะ นี่มันแพงมาก แพงเกินกว่าคนท้องถิ่นจะจ่ายได้แน่นอน เพราะว่าเงินเดือนของพวกเขาเนี่ยต่ำมาก เมื่อเทียบกับราคาเหล่านี้ คือว่าทางผู้หญิงชาวจีนกับแฟนเป็นตากล้องเนี่ยก็ได้ทำการเดินรีวิว นั่งรถตุกตุกกินอาหารบอกเล่าเรื่องราวกันทั้งวันเลยนะครับ จนกระทั่งพอตกกลางคืน ซึ่งก็เป็นตอนที่เธอรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ทำให้ทั้งสองคนมีความระมัดระวังตัวกันเป็นอย่างมาก โดยพวกเขาก็ได้เตือนกันอยู่เสมอนะครับว่าตอนกลางคืนเนี่ยคุณควรระวังให้ดีนะ ระวังทรัพย์สินเอาไว้ด้วย เพราะกลางคืนที่นี่ไม่ปลอดภัยมากๆอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ และสุดท้ายแล้วเมืองสีหานุวิลคือเมืองที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างกลางวันและกลางคืน เมืองเมืองนี้เป็นเมืองที่สวยงามในเวลากลางวัน แต่กลับแฝงความอันตรายคลื่นใต้น้ำด้วยในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีนที่ได้เดินทางมาที่นี่ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะและนี่ก็เป็นเรื่องราวความไม่ปลอดภัยที่ทั้งสองคนได้พบเจอกับประสบการณ์การบอกเล่าของคนท้องถิ่นที่เมืองสีหานุวิลประเทศกัมพูชา หรือจะเป็นประสบการณ์ความคิดเห็นจากตัวเขาเองนะครับ และหลังจากที่พวกเขาได้อยู่ที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ได้เจอกับเรื่องต่างๆมามากมายเนี่ย จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินทางข้ามฝั่งเพื่อมายังประเทศไทย เดินทางสู่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยในทันทีเลยนะครับ โดยเมืองเมืองนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้บอกด้วยนะครับว่ากรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวจีนจากทั่วทุกมุมโลก พวกเขารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ ความสะดวกสบายอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีน บอกได้เลยครับว่าที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในประเทศจีนเองเลยก็ว่าได้ แม้ว่าคนจีนจะไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าคนไทยหลายคนสามารถพูดภาษาจีนได้ หรือแม้แต่การใช้ซอฟต์แวร์ชำระเงินของจีนอย่าง WeChat และ AirPay ก็ยังทำได้ในร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่ ห้างสรรพสินค้าชื่อดังตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทย คือบอกได้เลยครับว่าพวกเธอเนี่ยรู้สึกสะดวกสบายมากๆ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ทำการท่องเที่ยวกรุงเทพกันอย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ แต่มันก็มีเรื่องที่พวกเธอรู้สึกไม่ค่อยชอบเหมือนกัน นั่นก็คือปัญหาการจราจรแล้วก็แท็กซี่ ซึ่งเธอก็บอกตรงๆนะครับว่าเธอเนี่ยรู้สึกหงุดหงิด เพราะว่าแท็กซี่หลายรายชอบขับอ้อม ทำให้ราคาโดยสารเนี่ยมันแพงขึ้น อย่างเช่นการเดินทาง 4 กิโลเมตร อาจมีราคาสูงถึง 50 หยวนหรือประมาณ 250 บาทกันเลยทีเดียว แถมตอนที่เธอเรียกแท็กซี่เนี่ย เธอก็เจอแท็กซี่ที่ไม่ได้กดมิเตอร์บ่อยมากด้วย มันจึงทำให้ราคากระโดดขึ้นสูงๆแบบสุ่ม เธอบอกเลยนะครับว่าเธอค่อนข้างจะรู้สึกอึดอัดกับการนั่งแท็กซี่ของกรุงเทพจริงๆ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย พวกเขาก็รู้สึกว่ากรุงเทพประเทศไทย มันสะดวกสบายแล้วก็สวยงามมากๆ แถมอาหารต่างๆของที่นี่เนี่ยยังเต็มไปด้วยรสชาติของอาหารที่หลากหลาย แม้ว่าน้ำผลไม้บางแก้วอาจจะมีราคาสูงไปหน่อยก็ตาม อย่างเช่นแก้วนี้ที่ไม่อย่างเช่นร้านนี้ที่มีราคาสูงถึง 150 บาทกันเลยทีเดียว ก็คือสรุปแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครสำหรับพวกเขาเป็นเมืองที่น่าสนใจ เต็มไปด้วยสีสัน มีความสะดวกสบายอย่างมากสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีน แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นปัญหาการจราจรกับปัญหาแท็กซี่ ที่ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดนะครับเรื่องนี้ แต่โดยรวมแล้วพวกเขาก็ยังรู้สึกถูกใจอยู่ดี และนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบ 2 เมืองใหญ่ประเทศกัมพูชากับประเทศไทยที่พวกเขาทั้งคู่ได้ไปพบเจอมานะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันยังไง สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับ และถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมก็ต้องขอโทษกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ